กล้วยตากธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หวานธรรมชาติ ดีต่อสุขภาพ ราคา หนึ่งร้อยสิบบาท
โปรโมชั่นตอนนี้ซื้อ สี่ ห่อในราคาเพียง สี่ร้อยสี่สิบ บาท แถมส่งฟรีไปเลย
มาเปิดประเด็นกันค่ะ จับโป๊ะสหรัฐปัดเอี่ยวห้องแลบชีวภาพ แต่พบลูกชายของไบเดนหนุน และอเมริกาส่งอุปกรณ์ป้องกันให้กองทัพยูเครน จากกรณีค่ะที่ทางด้านของดร.ประถมพงษ์โพประสิทธินันท์นักวิชาการทางบูรพคดีศึกษา มหาวิทยาลัยมหิดลได้โพสต์ข้อความถึงกรณีอเมริกาส่งอุปกรณ์ป้องกันอาวุธนิวเคมีแก่กองทัพยูเครนโดยบอกว่าไปกันให้สุด อเมริกาส่งอุปกรณ์ป้องกันอาวุธนิวเคมีแก่กองทัพของยูเครน เรื่องเป็นอย่างนี้ หนึ่ง รัสเซียส่งทหารเข้ายูเครน ค้นพบว่ายูเครนได้รับความช่วยเหลือจากอเมริกาให้วิจัยอาวุธชีวภาพ พบทั้ง ดี เอ็น เอ ชาวรัสเซีย หรือชาวสลาฟ พบทั้งไวรัสประเภทต่างๆ พบทั้งโคโรนาไวรัสด้วย โดยมีทางด้านของนางวิกตอเรียนูแลนด์ออกมายอมรับว่าอเมริกาได้ช่วยพัฒนาห้องแลบชีวภาพจริง ข่าวนำเสนอต่อมาว่าลูกชายของโจไบเดนมีเอี่ยวในการสนับสนุนส่งเสริมการวิจัยด้วย สอง พอรัสเซียมีการแฉเอกสารหลักฐานต่างๆ มีครบทั้งพยานวัตถุ พยานบุคคล และพยานแวดล้อม อเมริกาปฏิเสธว่าไม่ได้สนับสนุนให้ยูเครนทำ และขณะเดียวกันก็โจมตีรัสเซียว่ารัสเซียต่างหากที่กำลังใช้อาวุธเคมีต่อกองทัพยูเครน สาม เพื่อเล่นละครให้สมบทบาท ไปให้สุด อเมริกาได้มีการส่งมอบอุปกรณ์ป้องกันอาวุธเคมีมาให้กับทหารในยูเครน เพื่อกระพือข่าวที่ตนกุขึ้นว่ารัสเซียจะใช้อาวุธเคมีกับทหาร อย่างไรก็ตามก่อนหน้านี้ ทางการรัสเซียได้ให้ข่าวว่าตรวจพบโรงงานพัฒนาวิจัยอาวุธชีวภาพในยูเครนจำนวน สามสิบ แห่ง ภายใต้ความร่วมมือกับอเมริกัน ในชื่อโครงการลดภยันตรายจากชีวภาพ ซึ่งรัสเซียกำลังให้ผู้เชี่ยวชาญตรวจพิสูจน์ว่าเป็นชีวภาพชนิดใดบ้าง และกระทรวงกลาโหมรัสเซียแถลงด้วยว่าทางการยูเครนได้รับคำสั่งให้ทำลายร่องรอยของการพัฒนาอาวุธชีวภาพ ซึ่งเป็นการละเมิดความตกลงไม่ผลิตอาวุธชีวภาพ ในขณะที่ทางด้านของกระทรวงกลาโหมของสหรัฐเผยแพร่แถลงการเมื่อวันพุธปฏิเสธข้อกล่าวหาของรัสเซียว่ารัฐบาลวอชิงตันมีห้องปฏิบัติการทางชีวภาพมากกว่า สามสิบ แห่งซุกซ่อนอยู่ในยูเครน และห้องทดลองทุกแห่งอยู่ภายใต้การกำกับดูแลของกองทัพสหรัฐนั้นไม่เป็นความจริงอย่างสิ้นเชิง และกระทรวงการต่างประเทศของสหรัฐยังออกแถลงการเสริมวิจารณ์รัฐบาลมอสโกสร้างหลักฐานเท็จเนื่องจากการพยายามเพื่อเพิ่มความชอบธรรมให้กับตัวเอง ซึ่งยังคงไม่หยุดปฏิบัติการทางทหารในยูเครน แต่นางวิกตอเรียนูแลนด์ ปลัดกระทรวงการต่างประเทศสหรัฐ รับผิดชอบด้านกิจการการเมืองกล่าวว่า รัฐบาลวอชิงตันจำเป็นต้องปกป้องห้องปฏิบัติการชีวภาพในยูเครน ไม่ให้ตกไปอยู่ในมือของกองทัพรัสเซีย
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ วันนี้มีของดีมานำเสนอคุณผู้ชมอีกแล้วนะครับ วันนี้ครับต้องบอกได้เลยว่าเป็นขนมสูตรโบราณฮะนั่นก็คือกายศาสตร์นั่นเองครับ อันนี้ครับคือกายศาสตร์ขนาด สองร้อย กรัมนะฮะเป็นขนมกายศาสตร์สูตรโบราณครับคุณผู้ชมครับ ใช้ข้าวพองใหม่ ๆ เลยนะฮะกวนกับน้ำกะทิ น้ำตาลมะพร้าว แล้วก็ใส่เนื้อมะพร้าวอ่อนลงไปด้วยนะฮะโรยด้วยถั่วลิสงคั่วใหม่ๆจากเตานะครับ ตามด้วยงาคั่วหอมนะฮะรับประกันเลยนะครับ เนื้อนิ่มไม่แข็งทานง่ายแน่นอนนะฮะทำสดใหม่แน่นอนนะครับ หอมๆเลยไม่มีค้างสต็อกอย่างแน่นอนแหละครับกายศาสตร์ขนาด สองร้อย กรัมครับในราคาเพียง เก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นนะฮะโปรโมชั่นพิเศษตอนนี้ครับซื้อ สี่ห่อในราคาเพียง สามร้อยเก้าสิบหก บาทเท่านั้นนะฮะแถมส่งฟรีไปด้วยเลยล่ะครับ